ขายบ่
เออ
ขายห้าพัน เออน้องเพิ่นเอามาคั่วมาขาย
เออ
เอาเนี่ยเชียวให้เนาะ
เอาซื้อซื้อซอยน้องห้าพันเลยน้องเพิ่นเอามาคั่วมาขาย
อืม
จะไปขายใช่นี่ล่ะ
เอา
จะเอาไปขายนอก
เอาให้จัดจิตเด้อ ให้จัดจิต
เออเอาสี่
นับเบิ่งนู้ฮอตบ่
พันหนึ่ง
ยังพันหนึ่ง
นี่บ่
เอา อืม
ใจเด้อ
โอ้ยขอบใจ ไปเนาะเข้าเนาะ ได้เข้าลายเนาะ โอ้ นะสบายดีนะทักทายสบายดีทุกคน วันนี้เขาอยู่ที่บ้านแตนเอ่อเมืองมหาไชแขวงคำม่วนทุกคน
มาใช่ละ
พาทุกคน มาเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ
เลาะกลางบ้าน
เอ่อในฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนา ติดตามไปเบิ่งไปชมกันทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเอ่อทุ่งไร่ทุ่งนาของชาวบ้านพี่น้องป๊อด ความอลังการเนาะ แนมไปที่ว่าหมู่บ้านนี่ล้อมรอบไปด้วยภูด้วยผาทุกคน เป็นหมู่บ้านอยู่กลางเนาะทางพุ่นก็แม่นว่าชาวบ้านกำลังเก็บเกี่ยวเนาะ คนเข้าขึ้นรถอีแท็กหรือว่ารถไถนา ฮะพาพี่พาน้องเลาะเข้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศทางในบ้านทุกคน เออ นี่ก็เป็นส่วนเกษตรของชาวบ้านทุกคนโอ้ถือว่างามได้เนาะ ว่าดินดำน้ำสุ่มเขตแถวนี้เพราะมันเป็นดินเอ่อ ที่ต้องแค่ภูแค่ผาทุกคนนะ ปลูกผักปลูกหมี่งาม สิเป็นผักกาดหินเนาะตามสังเกตเบิ่ง ยามเที่ยงเนาะ เพราะว่าบางคนเขาก็สิกินข้าวเที่ยงข้าวง่ายอยู่ให้อยู่หน้าเนาะทุกคน เขาก็สิบ่ค่อยได้เข้ามา สิพาทุกคนเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศในบ้านเนาะ หมู่บ้านของเขาเจ้านี่ถือว่าติดกับห้อมภูห้อมผาทุกคนสังเกตเบิ่งเนาะ มีแต่ภูแต่ผาอ้อมล้อมไปเนาะถือว่าหมู่บ้านนี่อยู่ใจกลางนะ ใจกลางห้อมภูห้อมผา ถือว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์เนาะ ถือว่าเข้าให้เข้าหน้าหัวสวนแถวนี้ก็ ถือว่างามสมควรทุกคนเพราะว่าหมู่บ้านนี่น้ำมันบ่ท่วม ควรสังเกตเบิ่งเนาะหมู่บ้านกับเจ้า ถือว่าล้อมรอบนี่แต่ภูแต่ผาทุกคน ภาพบรรยากาศโอ้สุดยอดดี อันนี้ก็จะเป็นไม้เอ่อกระแตะนะทุกคนที่ว่าชาวบ้านเพิ่นกาเกียมเฮ็ดนานพัก ไม้นี่ก็สิแม่นว่าเสียมาแต่ลงเทิงภูนะ เออ เขาเอิ้นเป็นไม้เฮียเนาะที่ชาวบ้านใช้ เอ่อถือว่า ใช้เวียกใช้งานถือว่าจุดนี้เนาะออกจากภูจากผาลงจากภูจากผาทุกคน เงินซานบ้านช่องก็ยังถือว่ายังเป็นภาพเก่าๆให้เราได้เห็นเนาะเป็นภาพไม้เฮีย ก็ถือว่า ปัจจุบันนี้ก็บ่ค่อยเห็นเนาะ ถือว่ายังมีกลิ่นอายเก่าๆให้เราได้เบิ่งได้ชมทุกคน ขายบ่
เออ
ขายห้าพัน เออน้องเพิ่นเอามากลัวมาขาย
ใช่
เอาเนี่ยเชียวให้เนาะ
เอาซื้อซื้อซอยน้องห้าพันเลยน้องเพิ่นเอามาคั่วมาขาย จะไปขายใช่นี่ล่ะ
เอา
จะเอาไปขายนอก
เอาให้จัดจิตเด้อ ให้จัดจิต
เอาที่
นับเบิ่งนู้ฮอตบ่ ยังพันหนึ่ง
เออ
เอา อืม
ใจเด้อ
โอ้ยขอบใจ
เอาแล้วบัด ได้บัดนี้
<laughs>
เอาแล้วบัดนี้
ก็ภาพบรรยากาศงามหลายครับ อลังการงานสร้างก็ ไร่นาตากาติด แคมภูแคมผา หมู่บ้านเขาเจ้าถือว่าอยู่ในใจกลางนะใจกลางหุบเขา ยังบ่แล้วดอก เออ แต่ทำงานเนาะ ตอนนี้ชาวบ้านก็ถือว่ายังกำลังบุกพี่น้องเพราะว่าเกี่ยวเข้างานเนาะ อ่าส่วนเข้าดอเพิ่นก็สิแม่นแล้วไปแล้ว ส่วนผู้ส่วนผ้าหมู่บ้านก็เจ้างาม อลังการงานสร้าง หมู่บ้านติดกับภูเขา เป็นภาพบรรยากาศยามแลง ของวันที่สิบห้าโมง มา ตามที่ภาพที่เห็นเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามแลงของหมู่บ้าน ตอนนี้ก็ยังเก็บเกี่ยวเข้าไร่เข้านาเนาะ ชาวบ้านกำลังออกไร่ออกนา หมู่บ้านก็ยังเงียบ เป็นเรือนเป็นชาติชาวบ้าน แต่ว่า มาในช่วงที่ว่าเก็บเกี่ยวข้าวประมาณนี้ เรือนชาติก็เงียบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ว่า ทางชนบทเนาะ